สวัสดีครับวันนี้มาตอนเย็นๆนะครับ เมื่อกี้พาแม่ยิ่งรักเข้าไปอาบน้ำ มาถึง เมื่อกี้ กำลังคันพอดีเลย แม่อาบน้ำลูกเป็นคนเล่นครับดู แตกไปแล้วครับอันหนึ่ง เรียบร้อยกะละมัง ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้คืนนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ยเมื่อคืนโชคดีฝนไม่ตกลูกช้างได้นอน หลับเต็มที่เลย อาบน้ำเสร็จมาเมื่อกี้ดูเล่นดินอีกแล้วครับ อาบให้แม่นะครับดูลูก ลูกเป็นยังไงลูกอยากอาบด้วยเหรอ แม่อาบลูกก็อาบ <laughs> วันนี้นอนทั้งวันครับ อากาศเย็น ตื่นมาน้องก็กินนมกินนมเสร็จก็นอนต่อ เมื่อกี้ตื่นมาก็พอดีเอาแม่เขามาอาบน้ำ หลังจากไม่ได้อาบหลายวันนะ อาบเสร็จก็พากันคัน กินอีกแล้วครับหานมกินอีกแล้ว มันกินแล้วก็นอน นอนตื่นขึ้นมาก็กิน ใครเอ่ยโอ้โหกลางหูแล้วครับ กลางหูแล้วครับ คันแล้วคันแล้ว หอมมานี่เลย หอม มานี่แล้วลูก คันอยู่ครับตอนนี้คันหาที่เกาอยู่ มานี่แล้วมานี่แล้ว มานี่แล้วทักทายแม่แม่หน่อยเลย ไหน ดูใกล้ๆหน่อยสิมันเป็นยังไง หาอะไร หาอะไรคะ หาอะไรคะขี้ดื้อ กล้วยหอมจอมซนครับ กล้วยหอมจอมซน เฮ้ยเฮ้ยอย่าหยุด หยุด หยุด ดีมากดีมาก หยุดเลยหยุดเลยรู้ว่าทำอะไร หยุดเลย หยุดเลย ชันหาที่ถูอย่างเดียวครับตอนนี้ น้องกินได้เยอะแล้วครับกินนมได้เยอะวันนี้เมื่อคืนก็นอนตรงนี้แหละครับ เมื่อคืนไม่ยอมให้แม่นอน ถ้าแม่นอนลูกก็ร้อง คอยดูคืนนี้แม่จะได้นอนอีกหรือเปล่าแม่ยืนหลับ ตั้งแต่วันที่2มา 4-5 วันนะครับยืนหลับอย่างเดียว พอแม่จะนอนลูกก็ไม่ให้นอน ลูกยังระแวงอยู่ตัวยังเล็กอยู่ เดี๋ยวจะลุ้นคืนนี้ว่าแม่เขาจะได้ล้มตัวนอนหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนล้มตัวไป2 รอบ ลูกเขาร้องแม่ก็ไม่กล้านอน แต่ลูกนอนอย่างเดียวเลย <laughs> เอาเปรียบแม่แล้ว ไหนใครเอาเปรียบแม่นะ หาที่ถูครับ หาที่ถูแล้ว หาที่ถูแล้วนั่นนั่น นั่น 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 นี่นะครับความซนเป็นเหตุสังเกตได้ครับ เรียบร้อยไปแล้ว มาถึงวิ่งเตะเลยครับ <laughs> ไม่ได้เล่นน้ำมาแต่เตะกะละมังเล่น ให้ใครเตะใครเตะมานี่ นี่ใครเตะเนี่ย ไหนใครมาเตะเนี่ย ฮะเตะยังไงนะเตะโชว์แม่แม่หน่อย เตะยังไง เตะยังไง อย่างนั้นนะอย่างนั้นนะ แตกไปแล้วนะอันหนึ่ง น่าน น่าน เอาที่เก่าด้วยครับเอาที่เก่าด้วย เตะที่ไม้ไม่เตะเตะที่เก่า เตะพังหมด พังหมด พังหมดเดี๋ยววันหลังต้องซื้อแบบยางนะครับ เดี๋ยวให้น้องโตกว่านี้ จะหาแบบยางมา จะได้ไม่แตกให้เขาเล่นทำเป็นสระน้ำให้เขาเล่น ให้เนื้อหนังเขาชุ่มชื้นได้มีชีวิตชีวา จะได้สะดือเขาแห้งกว่านี้ก็เล่นได้ละ เนื้อหนังเขาจะได้ชุ่มชื้น ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้าเอ้าเอ้า เมื่อคืนแม่เขาล้มนอนอย่างนี้แหละครับแต่ลูกไม่ยอม ลูกยังระแวงยังกลัวอยู่ พ่อควานก็ลุ้นทั้งคืนเลย กลัวแม่จะนอนทับลูกก็กลัว ต้องคอยประคองก่อนครับช่วงนี้เป็น คุณแม่ป้ายแดงอยู่ ยังไม่ค่อยรู้ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากแม่แม่ FC ทุกคนด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ น้องกล้วยหอมกับแม่ยิ่งรัก เดี๋ยวคลิปหน้าจะอัปเดตให้ดูใหม่นะครับขอบคุณมากครับ